ไหว้พระ จวนตั้งกรรมฐาน นั่งสมาธิ นั่งบ่ได้บ่เมินบ่นาน ฉะนั้นเนี่ยสอนหื้อฮู้ว่าพุทโธพ่องนะ ก๋ำหนดได้บ่กี่ครั้ง อารมณ์ก็กระเจิดกระเจิงนะ ยุบหนอปองหนอก็เหมือนกั๋น <laughs> กำเดียวเนาะ <laughs> จิตไปละนะ เพราะหยัง เพราะว่ามีอุปสรรคในระหว่าง มีอารมณ์บ่น่าชอบใจ๋แทรกเข้ามา จากยุบหนอปองหนอพุทโธนะ สัมมาอรหัง <laughs> ก๋ายเป๋นพุทโธ <laughs> บางคนมีความเจริญก้าวหน้า สภาวะธรรมเกิดขึ้นทุกประก๋าน ก๋ำหนดได้เป๋นอย่างดีนะ บางท่านทำกรรมฐานบ่ค่อยเจริญ จิตใจ๋ว้าวุ่น กระสับกระส่ายนะ ฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังตังหลายนะ สิ่งเหล่าเนี้ยนะ เป๋นสิ่งตี้ถือว่าเป๋นสิ่งตี้สำคัญนะ ฉะนั้น ก๋านโครงก๋านตี้อันคณะสงฆ์ไทยเฮานะ ได้มีโครงก๋านนะ หมู่บ้านรักษาศีลห้า มหกรรมส่งเสริมศีลธรรม เพื่อพัฒนาหื้อปี้น้องพุทธศาสนิกชนเนี่ย ได้พัฒนาเฮียนด้านศีลด้านธรรมนะ ซึ่งก็ถือว่าเป๋นโครงก๋านนึ่งนะ ตี้สร้างความสมัครสมาน ความสามัคคี ปรองดองนะ มีศีล มีธรรม มีสุข มีปรองดอง มีสมานฉันท์นะ นี่เป๋นเจื้อเรื่องกฎแห่งกรรม ส่วนประเภทตี้สองนะ เจื้อเรื่องบุญตี้ทำแล้ว ในจาตินี้หื้อผลแต๊ หื้อผลจริง เป๋นความเจื้อเรื่องความดีตี้เฮาได้ทำแล้ว สามารถตี้จะส่งเสริมหื้อเฮามีความสุข มีความเจริญ จีวิตคนเฮาในสังคมปัจจุบันนี้นะ มีความสับสนอลหม่าน วุ่นวะวุ่นวาย ถ้าเฮาท่านทั้งหลายนะ บ่สั่งสมบุญญาบารมีเอาไว้พ่อง เถิงเวลาแล้วบุญก็มาบ่ตันนะ ซึ่งมีหื้อหันถมไป ดังนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังทั้งหลาย บุญเป๋นสิ่งตี้เฮาจะต้องสั่งสมไว้ทีละน้อย ทีละน้อย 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 ซึ่งในก๋านทำบุญทำความดีนั้น เปิ้นฮ้องว่าสั่งสม ถ้าเฮาเก็บเงินเก็บทองเก็บของเก่า เปิ้นฮ้องว่าสะสมนะ สั่งสมนี่นับปริมาณบ่ได้ โดยต๋าจั่งนะ หรือว่ามาตรเครื่องนับอื่นๆ ต้องฮู้โดยจิตโดยใจ๋ของผู้กระทำเองนะ คือผู้สั่งสมเต้าอั้น แตกต่างจากก๋านสะสมนะ บรรดาท่านผู้ฟังตังหลายจะต้องสะสมกับสั่งสมเด้อนะ สะสมเนี่ย ซึ่งเฮาสามารถบอกจ๋ำนวนได้ แต่สั่งสมเนี่ย ผู้ตี้กระทำอั้นถึงจะฮู้ได้ สามารถนับบุญได้ เปิ้นฮ้องว่าสั่งสมความดี จาวโลกทั่วไปเปิ้นสะสมทรัพย์สมบัติ ฮ้องว่าสะสมความรวย รวยบุญแล้วก็รวยทรัพย์สินภายนอก ใจ๊คนละความหมายกั๋น ฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังตังหลายนะ สิ่งเหล่านี้นะก็เป๋นสิ่งตี้มีความสำคัญเช่นเดียวกั๋นนะ ฉะนั้นบรรดาท่านผู้ฟังตังหลาย ในฐานะตี้ได้น้อมนำ นำหลักศีลหลักธรรม ยึดถือพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป๋นสรณะเป๋นตี้เปิ้ง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามินะ ก็จ๋ำเป๋นตี้จะต้องน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติจริงๆ นะ ทำจริงได้จริงนะ ได้ผลจริง ทำแต๊ คนเมืองเปิ้นว่าทำแต๊ได้แต๊ ทำเล่นได้เล่น นะ นี่คือประเภทตี้สอง เจื้อเรื่องบุญตี้ทำแล้ว ในจาตินี้หื้อผลจริง หื้อผลแต๊ ส่วนประก๋านตี้สามนะ เจื้อเรื่องบุญตี้ทำแล้ว ส่งผลหื้อเถิงชาติหน้า ซึ่งบรรดาพุทธศาสนิกชนตังหลาย ถ้าเฮาต้านตังหลายมีความเจื้อในโลกนี้แล้วนะ เฮาต้านตังหลายนะ ก็พึงน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติกั๋นทุกลมหายใจ๋นะ ซึ่งโดยเฉพาะถ้าเฮามีความเจื้อโลกนี้มี โลกหน้ามี ก็เต้าว่าเฮาเจื้อว่าบุญกุศลหื้อผลแก่เฮาจริงๆ นอกจากนี้นะ ก็ยังมีความเจื้อต่อไปว่า ป้อแม่มีพระคุณ บุญตี้เฮาทำแล้วนะ มีอานิสงส์ ถ้าเจื้อเรื่องนี้เปิ้นฮ้องว่าสัมมาทิฏฐิ นะ สัมมาทิฏฐิ เป๋นคนมีความหันชอบ เจื้อว่าเปิดประตู๋สวรรค์ ปิดประตู๋นรก นะ อย่างตี้กุศลธรรมนั้นนักหนาปาปานตี้เฮาได้ทำ จะนำไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าหื้อมีความสุข นะ ฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังตังหลาย ในปัจจุบันนี้นะ อาตมาพร้อมตึงคณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านะ โดยการนำของพระเดชพระคุณหลวงป้อพระเทพรัตนนายกนะ ประธานคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าหนเหนือ ได้มีโอกาสเดินตางไปเยี่ยมนะ ประเมินโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้านะ ตี้ตังคณะสงฆ์ส่วนร่วมกับส่วนราชการ ได้คัดหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบของแต่ละจังหวัดนั้นนะ หื้อคณะกรรมการไปผ่อไปกอย ไปประเมินว่าได้มาตรฐานก่อนะ มีจุดแข็งจุดอ่อนได้อย่างไร ซึ่งก็ได้ยินพี่น้องประชาชนจาวบ้านอู้ว่าถ้าประตู๋วัดไม่เปิด ประตู๋คุกก็จะเปิด ประตู๋วัดปิด ประตู๋คุกเปิด ได้ยินอี้แล้วก็ฮู้สึกว่า <coughs> น่าคิดเหมือนกั๋นบรรดาท่านผู้ฟังตังหลาย ฉะนั้นเนี่ย องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงได้ตรัสหื้อเฮาต้านตังหลาย ได้ทำบุญไว้นักๆ มากๆ ว่าจะอำนวยอวยผล อำนวยประโยชน์ในโลกเบื้องหน้า ซึ่งเฮาจะเจื้อได้อย่างไร จะเจื้อจาใดนะ ต้องเจื้อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตถาคตโพธิสัตถา เจื้อในเรื่องปัญญาเครื่องตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านนะ ตี้มีพระบาลีรับรองว่า ปุญญานิ ปรโลกัสมิง ปติฏฐา โหนติ ปาณินัง บุญตังหลายนะ เป๋นตี้เปิ้งของสรรพสัตว์ในโลกเบื้องหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังตังหลาย บุญตี้เฮาทำนี้ บ่ใจ้อำนวยผลดลบันดาลหื้อเฮามีความสุข เฉพาะในโลกนี้เต้าอั้น เมื่อเฮาได้ล้มหายต๋ายจากไปแล้ว ยังจะส่งผลหื้อเฮาอยู่เย็นเป๋นสุข ในสัมปรายภพโลกเบื้องหน้า ดังนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังตังหลาย ใผก็ต๋ามตี้ยังเบื่อหน่ายตางบุญ เรื่องบุญเรื่องกุศลนะ ก็ต้องหมั่นสั่งสมเข้าไว้นะ ตี้พระบาลีเปิ้นว่า สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย นะ ก๋านสั่งสมบุญนำสุขมาหื้อนะ ทำบุญมากโขนะ บ่มีตกต่ำนะ สั่งสมบุญไว้เป๋นประจ๋ำ บุญจะจ้วยนำหื้อสุขทวีนะ เฮาก็จะยิ้มได้เมื่อภัยมา บ่โศกาเมื่อภัยมาเถิงตี้ เพราะฉะนั้นบรรดาท่านผู้ฟังตังหลาย เป๋นตี้ฮู้ว่าศรัทธาสามประก๋านนะ มีความหมายกับชีวิตของเฮา โดยเฉพาะปี้น้องพุทธศาสนิกชนของเฮานะ ตี้จะต้องเฮียนฮู้ หื้อฮู้เต้าฮู้ตัน เถิงหลักธรรมกำสอนต่างๆ ฉะนั้นก็ขอหื้อเฮาท่านตังหลายมีศรัทธาประกอบไปด้วยปัญญา เพราะศรัทธาเนี่ยจะเป๋นตั๋ววัด ชี้วัดหื้อเฮาประสบความสำเร็จในชีวิต ได้สมบัติสามประก๋าน ก็คือมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ แล้วก็นิพพานสมบัตินะ ตี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังตังหลาย ศรัทธาสาธุปฏิฏฐิตา ศรัทธาเป๋นตี้ตั้งมั่นดีแล้ว ย่อมยังความสำเร็จมาหื้อนะ ฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังตังหลายนะ ได้อู้เถิงเรื่องหลักความเจื้อในตางพระพุทธศาสนาของเฮาสามประก๋านก็คือ เจื้อกฎแห่งกรรม เจื้อเรื่องบุญตี้ทำแล้วส่งผลหื้อจาตินี้นะ แล้วก็ส่ง ข้อตี้สามนั้นก็ส่งผลหื้อจาติหน้านะ ก็คืออย่างบทประเภทตี้หนึ่งก็คือเจื้อกฎแห่งกรรม ส่วนประเภทตี้สองเจื้อเรื่องบุญตี้ทำแล้วหื้อผลจาตินี้จริงแต๊นะ แล้วก็เรื่องตี้สามก็คือเจื้อเรื่องบุญตี้ทำแล้วส่งผลหื้อเถิงจาติหน้า ฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังตังหลายนะ เฮาบ่ต้องผ่อไก๋นะ แค่ก๋านดำเนินชีวิตของเฮาต้านตังหลายนะ ในปัจจุบันเนี่ย แต่ละวี่แต่ละวัน แต่ละเวลาเนี่ย เวลาเฮาดำเนินชีวิต เฮาก็จะพบสิ่งนั้นสิ่งนี้ต่างๆ เข้ามา ยุ่งเกี่ยวกับก๋านดำเนินชีวิตของเฮา บางครั้งก็ประสบผลสำเร็จ บางครั้งก็ผิดหวังนะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเฮาท่านทั้งหลายอาจจะท้อแท้ท้อถอย หลายท่านหลายคนก็บอกว่า โอ้ นะ ข้าเจ้า ผมนะ ดิฉันนะ ไปทำบุญวัดวาเป๋นประจ๋ำ แต่เป๋นอะหยัง บุญบ่จ้วยหื้อข้าพเจ้าหื้อประสบผลสำเร็จในก๋านดำเนินชีวิตเนี่ยพ่อง มีแต่ความผิดหวัง มีลูกก็บ่ได้ดังใจ๋ มีหลานก็ซ้ำมาสร้างแต่เรื่องแต่ราว หื้อตุ๊กอกตุ๊กใจ๋นะ เปื้อนบ้านก็คอยแต่มีแต่เรื่องแต่ราวนำแต่เรื่องปัญหาสารพันวุ่นวะวุ่นวายมาหื้อเฮานะ ฉะนั้นก็ไปวัดแล้วนะ ก็ยังหวังจะเปิ้งบุญกุศลตี้ทำเนี่ยนะ จ้วยหื้อประสบผลสำเร็จในชีวิตพ่องนะ ถ้าประสบผลสำเร็จก็ว่าดีละ บุญ เป๋นบุญเป๋นกุศล แต่ตรงกั๋นข้ามนะ เป๋นว่าอันเป๋นเวรเป๋นกรรม จะเนี้ย ฉะนั้นความเจื้อเนี่ยเป๋นสิ่งตี้สำคัญบรรดาท่านผู้ฟังตังหลาย จาวพุทธของเฮานี้เจื้อเรื่องกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำบ่ดีได้บ่ดี หว่านพืชเช่นไรได้ผลเช่นนั้น ปลูกผักกาดก็ย่อมได้ผักกาด ปลูกฟักแฟงแตงกัวนะ ก็ย่อมได้ฟักแฟงแตงกัว ตรงกั๋นข้าม ปลูกผักกาดได้ผักชี <laughs> นี้เป๋นไปบ่ได้ ถ้าเป๋นไปได้นั้นอาจจะมีเมล็ดของผักชีนี่นะ ของตี้เจ้าสวนเจ้าเกษตรหลุดมาพ่องก็น่าจะอนุเคราะห์ได้อยู่ แต่ตรงกั๋นข้ามนั้นเป๋นไปบ่ได้ นอกจากตี้จะไปหยิบ ไปเอาของบุคคลอื่นมาเต้าอั้นนะ ฉะนั้นเนี่ยบรรดาท่านผู้ฟังตังหลายนะ สิ่งเหล่านี้สิ่งตี้เฮาได้ทำไปแล้วนะ ก็ล้วนแต่ตี้จะหื้อผลต่อตนเฮาเอง เฮาทำความดีนะ ก็ย่อมได้สิ่งดีๆ ตอบแทน ทำสิ่งบ่ดีนะ ก็ย่อมได้สิ่งบ่ดีตอบแทน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป๋นสิ่งตี้เตือนใจ๋หื้อปี้น้องพุทธบริษัทตังหลายนะ จะต้องมาพินิจพิจารณา เพราะว่าเรื่องเวรเรื่องกรรมนี่บ่ใจ้เรื่องเล่นๆ บ่สามารถตี้จะทำอะหยังต่างๆ ตี้มันทดแทนตี้เฮาทำไปได้ ถ้าเฮาฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแน่นอนละนะ ตางพุทธศาสนาเฮาบอกว่าจะเป๋นอายุสั้นปันต๋าย แต่ถ้าบุคคลใดท่านใดนะ ได้ เว้นจากก๋านฆ่าสัตว์ อยู่ในศีลกิ๋นให้ธรรมนะ ชีวิตก็จะอายุมั่นยืนยาว 120 ขวบเข้าพรรษา ฉะนั้นบรรดาท่านผู้ฟังตังหลายในเจ๊าวันนี้ต้องขอบคุณอนุโมทนากับบรรดาท่านผู้ฟังทุกทุกท่านนะ ตี้ได้ร่วมด้วยช่วยกั๋นในเจ๊านี้ก็คุณแม่ทองคำ พรหมมินทร์ บอกว่าสาธุ น้อมอนุโมทนาบุญธรรมะรับอรุณเจ้า ท่านคุณโยมวรสนันท์ ขอน้อมกราบนมัสการนะ กราบอนุโมทนาเจ้าค่ะ นะ นี่ก็เป๋นปี้น้องตางกรุงเทพฯ กรุงไทยนะ ซึ่งเฮาก็มีตึงปี้น้องตึงตังภาคก๋าง ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคใต้นะ <laughs> ได้ฟังกั๋นทั่วประเทศทั่วโลกนะ ฉะนั้นนี่ก็เป๋นก๋านแสดงธรรมยุคใหม่ ในยุคดิจิตอล ยุคออนไลน์นะ ฉะนั้นออนไลน์ก็มีตึงประโยชน์ มีตึงโต้ษ มีตึงคุณนะ ฉะนั้นเฮาก็ต้องฮู้จักใจ๊สติก๋ำกับ แล้วก็ใจ๊ปัญญาพินิจพิจารณา ระวัง โดยเฉพาะในช่วงนี้ก็อันกลุ่มไอ้พวกสแกมเมอร์ก็ยังแควนน้อยนึ่ง ผู้หวังดีประสงค์ร้ายนะ พยายามโทรศัพท์มา <laughs> ในช่วงนี้ก็เงียบหายไปนะ ก็เป๋นบุญเป๋นกุศลตี้เฮาท่านตังหลายได้สร้างไว้นะ คนดีเต้าอั้นตี้จะอยู่ในโลกนี้ได้นะ คนบ่ดีก็ต้องกลับไปเป๋นปุ๋ยเป๋นตุ๋ยไปนะ อย่างตี้เป๋นข่าวเป๋นคราวกั๋นนะ ฉะนั้นก็ต้องขอบคุณอนุโมทนากับทุกทุกท่านนะ ตี้ได้จ้วยกั๋นนะ ในก๋านสร้างคุณงามความดีนะ เพื่อตี้จะเฮียนฮู้แล้วนำเอาความฮู้ต่างๆ เหล่านี้นะ ไปพัฒนาชุมชนสังคมประเทศชาตินะ หื้อมีความก๋านกุ้งฮุ่งเฮือง แล้วก็มีความสุขความเจริญตี้ยั่งยืน ฉะนั้นก็เจ๊าวันนี้ก็เวลาหมด หมดเวลา ก็ขออนุโมทนาไว้แต่เพียงเต้าอี้นะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง